สวัสดีครับช่างร้านนะฮะวันนี้ก็ จะพามาดูลูกดอกที่จะเอาใส่ไอตัว Collection สาม ตัว ตัว Ball track system ตัวนั้นอ่ะคือตัวนี้คือ จะเป็นลูก สี่จุดห้า มิล ตัวนี้คือจะเป็นตัวเฉพาะที่จะใส่กับรางตัวนั้น หรือว่าจะเอามาใส่กับรางรางกลม หรือว่ารางเหลี่ยมตัวปัจจุบันก็ได้ ตัวนี้คือจะเป็นลูกดอก สี่จุดห้า นะฮะ จะไม่ใช่ สี่ มิลหรือว่า สี่จุดสอง สี่จุดหนึ่ง นะ จะเป็น สี่จุดห้า น้ำหนักมันก็จะเยอะกว่าพวก สี่จุดหนึ่งจุดสอง อยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเฉพาะที่จะใส่กับ ราง Collection สาม ตัว Ball track ตัวนั้นนะ ก็รางก็น่าจะออกภายใน อาทิตย์นี้แหละ น่าจะมาแล้ว ก็สั่งลูกดอกมาแล้วทั้ง สามสิบห้า เซนแล้วก็ สี่สิบ เซน ตัวนี้จะเป็นตัว สามสิบห้า ตัวนี้จะเป็นเฉพาะมันนะฮะ คือใส่ได้แค่เฉพาะ ตัวนี้จะเป็น สี่สิบ เซน อันนี้คือเฉพาะมันนะฮะ คือถ้าเป็นลูกดอก สี่จุดห้า ของเจ้าอื่นอาจจะใส่ไม่ได้ ห้า มิลอาจจะใส่ไม่ได้ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นจากผมไปคือใส่ได้ อันนี้คือทำมาเฉพาะของราง Collection สาม หรือว่าสามารถเอาไปใส่กับรางทั่วไปได้ แต่เป็น สี่จุดห้า มิล น้ำหนักก็กำลังดี ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหัวฟอกอยู่ที่ สี่สิบ เซน ก็มันยาวเอามาทำมาสองขนาดก่อนฮะ สามสิบห้า กับ สี่สิบ เซนอย่างเงี้ย อย่างไอ้พวก สี่สิบ เซนอย่างเงี้ย เราสามารถใส่ยางได้ สามเส้นอะไรก็ลูกก็มาลูกก็มันก็ไม่ร่อน เพราะน้ำหนักมันจะเยอะ เอาไปยิงพวกปลาแรดปลาชะโดอะไรเงี้ย คือ <coughs> ลูกมันใหญ่ การคดการงอมันก็จะน้อยกว่าลูก สี่มิล สี่จุดสอง ระบบการทำหัวหัวฟอกก็จะเป็น เหมือนที่เคยทำอยู่ก็จะเป็นสไตล์นี้ ข้างบนจะเป็นคม ด้านล่างจะ เรียบเสมอกระราง สี่จุดห้า ก็เอาไปเอาไปใช้กับ รางสี่เหลี่ยมของผมทั่วไปที่ทำขายอยู่ก็ได้ แต่ตัวนี้คงจะเก็บไว้ใส่กับคอลเลกชันใหม่ เพราะว่า สั่งมาแค่อย่างละสิบโหลเอง กลัวมันไม่พอ เพราะว่าออเดอร์รางคอลเลกชันสามมาทั้งพร้อมยิงชุดบนเยอะมาก ถ้าลูกค้ายังไม่ได้สั่งช่างอื่นก็ถ้ารางยังไม่ออกมา การทำมันก็จะทำยุ่งยาก เพราะว่าเขายังไม่รู้สเปคของราง แต่ผมผมรู้สเปครางแล้วผมก็ทำได้วิธีการวิธีการเจียอะไรพวกนี้ก็จะรู้ ทีนี้ก็สามารถใส่กับรางคอลเลกชันสามได้เลย ก็มีสามสิบห้าเซนกับสี่สิบเซนนะฮะก็ อ่า ของมาแล้วก็จะเริ่มทำขึ้น ตัวนี้ก็จะให้ทำอยู่ประมาณสักสองสามคนนี่ฮะให้ช่างเขาเริ่มเริ่มทำมาแล้วแหละ อ่าตัว ตัวไอ้ สี่จุดห้า ห้ามิลก็ก็สั่งอยู่แต่ยังยังไม่ได้ทำเสร็จ ก็เอาไว้แถมกับชุดตัวพร้อมยิงทั้ง ก็จะให้ทั้ง สี่จุดห้า ห้า มิลอะไรพวกอ่านี่ฮะ พวกที่แถมไปตัวนี้ก็จะเป็น อ่า สี่จุดห้า สี่จุดห้า ยาว สามสิบห้า สี่สิบ เซนไอ้ยิงพวกปลาชโดปลาแรดอะไรนี้หนักๆ ประมาณนี้นะฮะก็ลูกดอก <coughs> สำหรับรางตัวใหม่ ก็ใครที่ซื้อรางไปแล้วก็ ถ้าไม่ไปสั่งช่างทำก็ ของผมก็มี ลูกละหกสิบ เป็นแบบเชื่อมทองเหลืองเป็นหัวฟอกนะฮะ ตัวนี้ช่างเขาทำมาแพงกว่าตัวหัวฟอกธรรมดาด้วย ก็มาขายที่หกสิบบาท ลูก สี่จุดห้า มิลนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยฮะกับ ลูกดอกส่วนรางก็มาผมก็จะรีบทำให้ทั้งคนที่จองพร้อมยิงไว้แล้วก็ชุดบนอีกประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ คิว แล้วก็ชุดพร้อมยิงอีกไม่น่าไม่ไม่น่าต่ำกว่าสิบชุดอ่ะเดี๋ยวผมก็เริ่มเริ่มทำทยอยให้ตามคิวนะฮะ อันนี้ก็พามาดูลูกดอกก่อนว่าลูกดอกมันประมาณนี้ ส่วนเทคนิคในการทำอะไรนี่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ ค่อยๆทำ ไปแล้วก็ค่อยบอกไปว่าต้องทำยังไงยังไงถ้าถ้าคนซื้อรางไปแล้วอ่าอยากรู้วิธีการทำลูกดอกว่าต้องทำยังไงยังไงค่อยค่อยค่อยสอบถามมาแล้วกันฮะเพราะว่าถ้าเราบอกไปบางที ก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าแต่ถ้าเออโทรมามาถามมาอะไรเงี้ยผมก็สามารถที่จะบอกรายละเอียดให้ได้ว่าให้ช่างเขาทำยังไงยังไงอะไรเงี้ยฮะ ลูกดอกที่ทำทั่วไปอยู่ที่ตลาดถ้าถ้าไม่เน้นไม่เน้นจุดสำคัญมันก็จะใส่ไม่ได้ ในในรางในตัวที่จะจะทำอยู่คือตัวไอ้ Ball track system ตัวเนี้ยคือมันจะใส่ไม่ได้แต่ถ้าเป็นสี่มิลใส่ได้ปกติแต่ลูกลูกจะหลวมแล้วก็ลูกจะลงลึก มันก็การยิงมันก็จะไม่เสถียรเพราะว่ามันจะโค้ง ลูกมันจะลูกมันจะไม่ อ่าคล้ายๆกับว่ามันมันไม่แน่นหรือว่ามันมัน มันไม่ฟิตมันจะหลวมโครงเคงอะไรเงี้ยการยิงมันก็จะไม่ดี ถ้าถ้าจะเอาเป็นลูกสี่มิลยิงก็ใช้เป็นรางปกติทั่วไปที่ทำขายอยู่ฮะ คือตัวรางกลมแล้วก็รางเหลี่ยมปกติแต่ถ้าเป็นรางตัวใหม่คอลเลกชันสามนี่คือ ลูกขั้นต่ำเลยที่ต้องยิงก็คือ สี่จุดสอง ขึ้นไป สี่จุดสอง ก็ยังโค้งแต่ถ้า สี่จุดห้า จะพอดีกับ ห้า มิล ก็จะเป็นตัวที่แนะนำคือใช้หลักก็จะเป็น สี่จุดห้า คือยิงปลานิลปลาอะไรคือได้หมดแต่ลูกก็ไม่ต้องยาวความเพราะว่ายาวมากมันก็จะเหมือนแบบว่ามันจะหนัก ก็จะเป็นยิงปลานิลทั่วไปก็น่าจะเป็น สามสิบห้า เซนหัวฟอก ตัวนี้ฮะโอเคฮะก็ฝากไว้ด้วยประมาณนี้ กับลูกดอกของเอ่อ รางตัวใหม่ไอ้ Ball track system โอเคครับ ขอบคุณครับ